สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะลูกค้าครับของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามสองศูนย์ D Dog นั่นเองนะครับผมฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าตัว D Dog เนี่ยเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะลูกค้าครับเพราะว่าตัว D อย่างนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยลูกค้าครับเขาจะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะลูกค้าเพราะการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับทำงานไวขึ้นนะฮะตอบสนองไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่มาหล่อๆเลยนะครับแล้วก็สเปคของเขาเนี่ยมาค่อนข้างดีมากๆเพราะว่าตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกับสเปคลายแย็กหรือว่าลายหัวกระแทกแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนั่นเองนะครับนี่เรียกได้ว่าเอาใจใส่ลูกค้าใช้งานก่อสร้างนะลูกค้าครับมีลายแย็กลายหัวกระแทกติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ดีมากๆนะฮะบุ้งกีก็มาสวยนะครับเนื้อเต็มแบบนี้เลยมีตัวกันสึกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับทำมาดีมากๆนะตัวนี้นะฮะหล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้ด้านข้างก็แน่นอนจะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกของเขากันหน่อยนะครับนี่เปิดมาชึบนี่สภาพปั๊มก็แห้งๆสวยๆนะลูกค้าจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับสายเสริงแห้งสวยดีหมดเลยนะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับสามสองศูนย์ D นะครับ นี่นะฮะ อ่าโอเคเปิดอีกฝั่งหนึ่งกันอันนี้จะเป็นในส่วนของฝั่งแผงหม้อน้ำของเขานะครับนี่นะฮะแผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT นะเขาจะมีสวิตช์เปิดเป็นแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยตัวนี้นะครับเผื่อหน้างานหยุดงานนานๆหลายวันนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราในตัวได้ด้วยแล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าเผื่อมีคนขับหลายคนก็สามารถสลับวาล์ว control ตรงนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับตัวนี้นะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในหัวเก๋งกันลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับ test ปั๊มกับตัวเดินกันนะโอเคนะครับชึบนี่สภาพหน้าตาภายในนะครับสวยๆนะครับหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะนี่ลอยได้สบายๆนุ่มๆนะครับปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะนี่นะครับโอเคนะครับ control นะฮะทั้งสองฝั่งก็ใช้งานได้ครบดีปกตินะครับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านะฮะ ปกตินะครับถอยหลังนะครับบิดตัวทีละข้างนะครับก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับพร้อมลุยพร้อมใช้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าครับไปเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็เจอเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส ซี หกจุดสี่ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูสภาพนะฮะเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับตัวนี้นะครับนี่ ซี หกจุดสี่ นะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของตัว สามสองศูนย์ D คันนี้เลยนะครับนี่นะฮะ ครับเครื่องแห้งๆสวยๆนะครับเทอร์โบเทอร์โบแห้งสวยดีปกติเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับผมนี่นะฮะอ่านุ่มๆนิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับอ่ะปิดฝาล็อกก่อนชึบนี่นะฮะสภาพฝาก็สวยนะครับหลังคงหลังคาสวยนะครับตัวนี้นะนี่แล้วก็ชุดแพ control มอเตอร์สวิงของเขานะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับก็มาแห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้นี้ถ้าเกิดท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ